สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้พระหลานนะคะ มาเที่ยวนี่เลยจ้าเมืองนครพนมจากพี่น้องฝั่งลาวของบ้านเฮานี่เนาะก็เฮามาก็อยู่ฝั่งไทยเนาะฝั่งทางก็จะเป็นฝั่งลาวพี่น้องมื้อนี้จะพาหลานสาวมาไหว้พระธาตุกับคุณยายนางฟ้าเลยค่ะ มาขอพรเพื่อว่าได้มีสิ่งเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นในชีวิตเนาะค่ะพี่น้องว่าแล้วเฮากลับไปรับชมกันเลยเดี๋ยวจะพาไปแต่ละจุดแต่ละจุดว่าไปเที่ยวไสแนวไปรับชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆมื้อนี้เฮาก็จะมาเสื่อนปลาไหลเนาะค่ะ ไปปล่อยพี่น้องเอาตรงนี้ก็ได้พี่ ปล่อยแม่น้ำโขงเพื่อมีเรื่องเล่าวดีๆเกิดขึ้นเดี๋ยวเราว่าถ้าปล่อยปลาไหลการเงินการทองการเงินการงานจะดีช่วงนี้โหยหาเงินโหยหางานพี่น้องก็เลยจะปล่อยปลาไหลกับคุณยายเนาะค่ะ โอเคค่ะพี่น้องตามกันมาค่ะ
มีปลาปล่อยทำบุญจ้า
มาพี่น้อง ตามมาจ้าน้องตามกันมาค่ะ ทางลงก็จะเลิกจักหน่อยเพราะมันชันค่ะฟังคุณก็จะเป็นฟังเล่าวเด้อพี่น้อง ขอให้ผู้ประกอบการเงินการงานดีร่ำรวยเงินทองเฮ็ดหยังก็ขอจับหยังขอให้ราบรื่นค้าขายขอให้ร่ำรวยซื้อทองถูกเขาก็ขอสำเร็จผลสำเร็จเป็นดีเซลก็ขอให้ฝรั่งคนไทยให้หลายๆมีเงินมีทองร่ำรวยค้าขายอิหยังก็ขอให้งามขอให้บ้านขอให้ญาติพี่น้องเด้อจ้าถูกให้แม่ตั้งจิตอธิษฐาน ตั้งจิตก็ไม่ไง ฟังบุญเป็นฟังเล่าเด้อพี่น้องเป็นคุณยายอธิษฐานก่อนแล้วก็จะปล่อยกับกันเนาะค่ะพี่น้อง กะบรรยากาศสวยงามมากพี่น้องฟังคุณฟังนี่เป็นฟังนี่นะคะสวยสวยอีหลีพี่น้องมื้อนี้ได้มาเฮ็ดบุญอยู่นี่ได้มีบุญสัมพันธ์ถึงได้มาเนาะค่ะได้มาทำธุระอยู่ทางนี้ก็เลยมาเฮ็ดบุญอยู่นี่ก็จะได้เที่ยวเมืองนครพนมเนาะค่ะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หน่อยเด้อจ้า ปล่อยแม่น้ำโขงปล่อยป่าเนาะค่ะขอให้ทุกคนมีความสุขขอให้คนที่รับชมคลิปกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ร่ำรวยเงินทองกับกันนะจ้า ไปดีมาดีเด้อลูกขอให้แม่ร่ำรวยเงินทองเด้อปลาไหลปู ขอให้แม่ค้าขายร่ำรวยเลยลูก ขอให้ปลอดภัยตลอดกาลตลอดชีวิตนี้อายุไขอยู่นี่เด้อลูก ไปพี่น้อง
ไปพระธาตุ
น้องไหว้พระธาตุกันตามกันมาเลยจ้า โอเคค่ะพี่น้อง ตอนนี้เขาก็อยู่หน้าพระธาตุแล้วนะคะของจังหวัดนครพนมค่ะพี่น้อง มาถึงแล้วเขาก็ต้องเข้าไปไหว้ก่อนที่จะมาถึงจุดนี้เนาะค่ะพี่น้องไปพ่อกันเลยค่ะ พระธาตุพนมจังหวัดพระธาตุ จังหวัดนครพนมค่ะ เรียนมาถ่ายรูปไหมนะ ไม่ได้ไหว
เปียกเต็ม
จากวัดพระธาตุ เรียนนี้จะได้เป็นกุศลจะได้เกิดงอกงามในพื้นที่โดยหนึ่งกุศลที่ทำลงไปวันนี้ขอให้ท่านเป็นสนามทองแดงเป็นกำแพงทองคำองค์พระธาตุพนมปกปักรักษาเทวดาท่านคุ้มครองทุกสถาน
จ้าดอกไม้ย่างมา
ลานบุญของทางวัดพระธาตุนี้จะได้ร่วมอนุโมทนาบุญกับทุกท่านทุกคนเป็นบุญเป็นกุศลร่วมกัน
อ๋อเรียบร้อยแล้วค่ะไทยแล้ว
ขอให้ท่านทุกคนพ้นทุกข์สุขประสบโชคดีงามตังชื่อนามสกุลจังหวัดที่อยู่และจำนวนปัจจัยบริจาคของ
ไปค่ะทุกคนทำบุญกันค่ะ ไปพ่อบิ
เป็นจำนวนปัจจัยด้วย
วพ่อบิวไปละ
เปิดที่ด้านหลังนะครับในบริเวณด้านหลัง
จากได้ถ่ายรูปคุณยายก็ครอบครัวล่ะเฮากะกลับบ้านระวังทางถ้ามีบอลไหนเที่ยวก็จะพาจอดแล้วก็พาเฮ็ดคลิปพาพี่น้องได้รับชมได้เบิ่งกันเนาะค่ะพี่น้องไปค่ะ สวัสดีค่ะเฮากลับมาจอดรถพักรถแป๊บหนึ่งเนาะค่ะก่อนที่ทางผ่านกลับบ้านเฮานะคะกับคุณหลานคนสวยหลังจากที่ได้เฮ็ดบุญเลิศบ่ได้เฮ็ดบุญมื้อนี้เลิศเนาะกะมาเห็นแบบว่าฝายน้ำเพิ่นเอิ้นว่าหยังก็เขื่อนน้อยบ่คะกักน้ำแล้วมันมีหินมีเขาหยังคืองามแต่พี่น้องทางอันนครพนมก็เลิศเลิศเนาะตอนนี้ก็จะเข้าเขตระหว่างตอนนครพนมและกับมุกดาหารเนาะค่ะก็เลยมาจอดพักตรงนี้ให้ชมบรรยากาศงามๆพี่น้องโอเคค่ะไปต่อกันค่ะว่าเราจะไปปิดคลิปที่สถานที่ใดพี่น้องไปค่ะ ค่ะเขาก็มาจอดพักอีกนิดนึงพี่น้องพักแล้วพักอีกพ่ออนุสรณ์สถานแห่งความสงบภูพานน้อยพี่น้องคือรถมากๆเลยเป็นอนุสรณ์นะคะเดี๋ยวพามาเบิ่งอันปืนใหญ่ที่แบบว่าเพิ่นมาแบบว่า มากอบกู้อย่างเพิ่นเอิ้นมาบุกเบิกให้มาเป็นแบบที่ดินให้แบบว่าประชาชนมาทำกินอยู่บ้านเฮาเนาะ
หม้องคอมมิวนิสต์
คอมมิวนิสต์เห็นไหมคะพี่น้องแต่สมัยโบราณบ้านเฮาคอมมานงคอมมิวนิสต์เพิ่นก็ฮู้จักอยู่แล้วค่ะแต่จะมีอันปืนใหญ่อันเป็นอนุสรณ์ที่ว่าต้องมาแบบว่ามาเขาเอิ้นว่ามันลบบ่ให้จะได้เป็นแบบว่าประชาชนจึงได้เขามาอยู่ได้ ตรงนั้นก็จะเป็นอันเจดีย์โบราณเพิ่นเฮ็ดไว้นะคะเป็นคำขวัญรู้รักสามัคคีนั่นนี่นู่นพี่น้องก็ถือว่าดีผู้ใดที่มาก็มาเช็คอินเด้อค่ะพี่น้องโอเคละค่ะคลิปนี้ก็ขอปิดคลิปตรงนี้เลยแล้วกันนะคะปืนใหญ่อลังการเวอร์เพราะมากปืนใหญ่จริงไหมพี่น้องกะ ฝากพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับเพจยกสะดุ้งหว่านแหน้ำแดงเขื่อนลำปาวเขาก็จะมีหลากหลายหาอยู่หากินหานงหาหนูไปทงไปเที่ยวบุรีรัมย์จังหวัดนั้นจังหวัดนี้คือจังมือนี้ได้มีโอกาสได้มาธุระที่จังหวัดนครพนมค่ะมันเยื้องๆอยู่กับอันอยู่ขอบเขตรอยต่อเนาะก็ได้มาเฮ็ดบุญพร้อมกันเลยมาข้างนี้พร้อมกันจะออกกลับบ้านเนาะพี่น้องพอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาทุกคนไปแล้วฝากกด Subscribe ในเด้อค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ หลังจากที่เขาไปทำบุญไปเที่ยวไปหลายๆจุดนะคะของมาจังหวัดนครพนมพี่น้องมื้อนี้เขาก็จะกลับบ้านแล้วเนาะพี่น้องฝากกด subscribe ฝากกดติดตามเพจนะจ๊ะยกสะดุ้งหว่านแหน้ำแดงเขื่อนลำปาวโอเคค่ะคลิปนี้ลาทุกคนไปแล้วพ้อกันใหม่กาฬสินธุ์คลิปหน้ากลับบ้านกันจ้าไปจ้าพี่น้อง จ้าพี่น้องกลับบ้านจ้